มาอัปเดตข่าวสารในช่วงพิเศษนะครับ ในช่วงของข่าวสั้นยันเย็น ซึ่งสาเหตุที่มีการอัพข่าวนี้ออกมาเนื่องจากว่า Vivo X หกสิบ Series มีการเปิดตัวในเร็วๆนี้แล้วนะครับ ซึ่งเราไม่สามารถอัพในช่วงปีหน้าได้ อยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้ตามข่าวแบบทันท่วงทีครับ ข่าวสั้นยันเย็นในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงการเปิดตัวของ Vivo X หกสิบ Series โทรศัพท์มือถือ ห้า จี ที่มาพร้อมกับชิปเซ็ต Exynos หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ และกล้องหลังเป็นกล้องเลนส์ ZEISS เปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อย โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้แบ่งเป็น สอง รุ่นย่อยครับ ได้แก่ Vivo X หกสิบ และ X หกสิบ Pro ที่คราวนี้เนี่ยทาง Vivo ได้ไปจับมือกับนักพัฒนากล้องอย่าง ZEISS ร่วมงานพัฒนากล้องร่วมกันทำให้กล้องของมือถือรุ่นนี้เนี่ยเทพมากยิ่งขึ้นก็ว่าได้ มาที่ดีไซน์ก่อน Vivo X หกสิบ Series จะใช้เทคโนโลยี เอ จี Glass นะครับสำหรับการสร้างฝาหลังของตัวเครื่องที่มีความเรียบเนียนต่อสัมผัสทำให้รู้สึกว่าไม่ขลุกขลักจนเกินไป แล้วก็สัมผัสได้ดี แถมยังไม่เกิดรอยนิ้วมือได้ง่ายบนพื้นผิวนะครับ นอกจากนี้ยังใช้โทนสีแบบ Gradient ที่สามารถเปลี่ยนสีได้ตามแสงที่ตกกระทบเพื่อเพิ่มความสวยงามให้มากยิ่งขึ้น มาต่อที่หน้าจอครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอที่มีความสด เป็นแบบ AMOLED ขนาดหน้าจอ หกจุดห้าหก นิ้ว ให้ความละเอียด Full เอช ดี Plus ทั้งยังมีค่า refresh rate สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และรองรับการแสดงผลแบบ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ด้วย เจ้าตัว Vivo X หกสิบ รุ่นนี้จะใช้หน้าจอแบนราบ ส่วนรุ่นของ Vivo X หกสิบ Pro จะมาพร้อมกับหน้าจอขอบด้านข้างที่โค้ง มาพร้อมกับกล้องเซลฟี่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล หนึ่ง ตัว มีรูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ห้า อยู่ที่ตรงกลางของหน้าจอครับ ชิปเซตรุ่นนี้ใช้เป็น Exynos หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ จาก Samsung ซึ่งชิปเซตตัวนี้จะผลิตบนสถาปัตยกรรม ห้า นาโนเมตร ในขั้นตอนการผลิตแบบ อี ยู วี ของ Samsung ที่มีจุดเด่นในเรื่องของการประหยัดพลังงานได้ดีมากยิ่งขึ้น โดย ซี พี ยู จะมีทั้งหมดถึง แปด แกน ในส่วนของ ซี พี ยู จะใช้เป็น Mali จี เจ็ดแปด ที่ใช้หน่วยประมวลผลกราฟิกด้วยเทคโนโลยีที่ประหยัดพลังงานมากขึ้น ที่ชื่อว่า Amigo ทำให้กินไฟน้อยลดลงกว่าเดิมถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แถมยังทำงานได้ดีมากขึ้นและไวกว่าเดิมด้วยนอกจากนี้ในเรื่องของ แรม จัดมาบนมาตรฐานใหม่ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า ด้วยความจุที่สูงถึง สิบสอง กิก และความจำในตัวเครื่องบนมาตรฐาน ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกด้วย กล้องหลังของรุ่นนี้ก็บอกว่าเทพเลยครับ เพราะมาจากเลนส์ ZEISS Optic มีถึง สาม ตัว กล้องเลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล รองรับการสั่นแบบ โอ ไอ เอส สี่ แกน มีเลนส์ Wide Angle ความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล นอกจากนี้ยังมีเลนส์วัดระยะลึกตื้น สิบสาม ล้านพิกเซลด้วย ซึ่งทางยาวโฟกัสอยู่ที่ ห้าสิบ มิลลิเมตร ส่วนรุ่นพี่อย่าง X หกสิบ Pro จะให้กล้องหลังจัดเต็มที่ สี่ ตัวด้วยกัน โดยเลนส์หลักอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เป็นของเลนส์ ZEISS นะครับ มี โอ ไอ เอส สี่ แกน เลนส์ Wide สิบสาม ล้าน วัดระยะลึกตื้น สิบสาม ล้านพิกเซล และทางยาวโฟกัส ห้าสิบ มิลลิเมตร มีการเพิ่มเข้ามาก็คือกล้อง telephoto ครับ เป็นกล้อง periscope ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล ซูม optical ห้า เอ็กซ์ ดิจิตอลซูม หกสิบ เท่า โดยกล้องหลังของ Vivo X หกสิบ Series มีการ optical จาก ZEISS เข้ามาช่วยด้านของการถ่ายภาพ บวกกับกระบวนการ เอ โอ เอ ทำให้รูรับแสงกว้างขึ้น สามารถรับปริมาณแสงได้มากขึ้น รวมถึงเลนส์ Biotar ที่ทำให้สามารถถ่ายภาพตัวอักษรได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วย แบตเตอรี่และการชาร์จบ้าง รุ่นนี้ให้แบตเตอรี่มา สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์ในรุ่น เอ็กซ์ หกสิบ ส่วน เอ็กซ์ หกสิบ Pro ให้แบตเตอรี่มา สี่พันสองร้อย มิลลิแอมป์ทั้งสองรุ่นรองรับการชาร์จที่เร็วถึง สามสิบสาม วัตต์ด้วยกัน ราคาและการวางจำหน่ายของตัว vivo นะครับ ในรุ่น เอ็กซ์ หกสิบ แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท อีกรุ่นหนึ่งคือ แรม แปด หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก คือ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด หยวน หรือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาท รุ่นท็อปของ vivo เอ็กซ์ หกสิบ คือ แรม สิบสอง กิก หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก สามพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อย บาท ส่วน เอ็กซ์ หกสิบ Pro แรม สิบสอง กิก หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก อยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบแปด หยวน หรือประมาณ สองหมื่นหกร้อย บาท ทั้ง vivo เอ็กซ์ หกสิบ และ หกสิบ Pro ได้มีการเปิดให้พรีออเดอร์ที่ประเทศจีนแล้วตั้งแต่วันนี้ และจะวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในช่วงกลางเดือนมกราคม ส่วนรุ่นเรือธงอย่าง เอ็กซ์ หกสิบ Pro Plus ที่ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon แปดแปดแปด จะตามมาในช่วงปลายเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ และนี่นะครับก็คือข่าวสารที่เรามาอัปเดตกันแบบเฉพาะกิจในช่วงของข่าวสั้นยันเย็นครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็นี้เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันได้นะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย